เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาเบิงเรื่องของ คนเก่งกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นเยาวชนค่ะเพิ่นเป็นเยาวชนอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเพิ่นมีการอนุรักษ์สืบสานเรื่องของผ้าไหมจากคุณยายนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันกับน้องเจมส์หรือว่านายโยธินบุญยงนะคะเพิ่นเป็นหนึ่งในเยาวชนต้นแบบที่มีใจรักในการสวมใส่เรื่องของผ้าไหมและที่สำคัญเพิ่นมีการผลักดันเรื่องของตลาดผ้าไหมนำนะคะเฮ็ดให้เพิ่นนะคะตอนนี้ได้รับรางวัลเป็นเยาวชนดีเด่นของจังหวัดสุรินทร์สิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
เราก็ไปห้ามความคิดเขาไม่ได้อะว่าอันนี้ไม่เหมาะฉันใส่แล้วไม่สวยอะไรเงี้ยคือมันอยู่ที่ตัวบุคคลอะว่าบุคคลอะจะเปิดใจกับสิ่งสิ่งนี้มากน้อยแค่ไหนเราเห็นอะไรที่มันเป็นโบราณอะของโบราณทุกอย่างเราจะชอบทั้งหมด เราชอบทุกอย่างเลยแล้วเราก็พยายามจะศึกษานั่นนู่นนี่นั่นแล้วเราก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันคือความเชยตกยุคหรือว่าความเก่าอะไรเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือความสวยงามของภูมิปัญญาที่มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณและมันยังคงได้รับการสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ตอนเรียนมัธยมอ่ะส่วนใหญ่จะไปทางด้านวิชาการ พอเรามาอยู่อาชีวะตั้งแต่ปวช.1ก็ เริ่มจะไม่ค่อยไปทางด้านวิชาการเท่าไหร่ก็จะมาทางด้านกิจกรรมพวก องค์การเงี้ยเป็นทีมองค์การ เป็นทีมผู้นำนักเรียนไปทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ตั้งแต่ปี60เลย61กระทรวงสาธารณสุขให้รางวัลเยาวชนดีเด่นของวันเด็กแห่งชาติพอปี62เนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ชอบทำงานด้านวัฒนธรรม ด้านศิลปะวัฒนธรรม ก็ทำให้กระทรวงวัฒนธรรมเขาก็มอบรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมประเภทเด็กหรือเยาวชนมาเมื่อตอนปี62รวมทั้ง ปีนั้นอ่ะถือได้ว่าเป็น ได้ทั้งหมดเนี่ย3รางวัลในปีเดียวกัน ก็คือได้รางวัลความประพฤติดีของพุทธสมาคมด้วยแล้วก็เป็นปีที่เข้ารับพระราชทานรางวัล นักเรียนรางวัลพระราชทานด้วยค่ะของระดับปวช.พอมาปี64เนี่ย ก็มาทำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าท่านผอ.บอกว่าอยากให้ต่อยอดงาน ท่านก็เลยว่าอยากให้พัฒนางานแล้วก็ต่อยอดเสนอเพื่อเข้ารับการคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งจนได้เป็นนักศึกษารางวัลพระราชทานระดับปวส.อีกครั้งหนึ่งค่ะการเวลาก็แน่นอนเนาะเพราะว่าเราก็เป็นนักเรียน แล้วเราทำกิจกรรมเยอะ มันก็จะต้องมีผลกระทบในเรื่องของการเรียนที่ค่อนข้างมากแต่ว่าทำยังไงล่ะคนเราถึงจะสามารถบริหารจัดการ ให้งานกับเรียนอ่ะมันไปด้วยกันได้เอาง่ายๆคือคนที่เป็นเด็กกิจกรรมอ่ะจะต้องมีวินัยมากกว่าคนที่เป็นเด็กเรียนมากกว่า2เท่าเพราะว่าชีวิตคุณจะต้องแบ่งชีวิตเป็น2 part ในเวลาเดียวกัน ในขณะที่คุณเรียนคุณต้องทำกิจกรรมด้วยในขณะที่คุณทำกิจกรรมคุณก็ต้องเรียนไปด้วยเพราะถ้าเรามัวแต่ปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยไปเดี๋ยวงานจะต้องส่งเดี๋ยวกิจกรรมคุณจะต้องไปทำมันกลายเป็นว่าจับปลาสองมือแล้วมันไม่สำเร็จอะไรสักอย่างอย่างคำพูดที่ว่าวินัยดีเป็นสีชี้ความเจริญนั่นแหละครับอยากจะฝากทุกคนนะครับว่า คนเก่งยังมีอีกเยอะครับในโลกใบนี้ในโลกใบนี้ยังมีคนเก่งอีกเยอะ1ยังไม่เกิด2ตายไปแล้วขอบคุณครับ